สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ๋า มาพี่น้อง Bonjour mes amis français อะ <laughs> Aujourd'hui นี่ทอนเตียอันนี้พี่น้อง Happy New Year นะคะ มื้อนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เบิ่งยายศิริพรไปจัด กุ้งล็อบสเตอร์มาพี่น้อง ปวดพัวบ่ เอาให้เบิ่งเอาแล้วหันก็ได้อีหยังก็มา มาพี่น้องเอ้ยหิวหิวแซ่บๆกันจ้ะ ส่วนที่ได้กินเอาเถิงเยี่ยมถึงที่ได้กินถึงอัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้กุ้งตัวใหญ่มากพี่น้องจ้า เฮ็ดจังได๋สิได้กินบัดเนี่ยบุ้ยปาดพี่น้องว้าว <laughs> ว้าวว้าวว้าว <laughs> เอากรรไกรมาแม่ลูกเดี๋ยวพี่น้องเอากรรไกรให้ลูกเอากรรไกรมาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปื๊ดสุดยอดเลยจ้ะ ครั้งแรกที่ยายศิริพรซื้อกุ้งล็อบสเตอร์กินนะพี่น้อง
กรรไกร
กรรไกรมาลูกโอ้โหปวดโผ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนะกัน นี่แหละส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จัดไปเลยจ้ะ นี่เนาะแซ่บ เอ้ยเอา มาเด้อพี่น้องเด้อ ว้านี่ไปเจอแม่ลูกสาวอยากกินข้าวมันไก่สั่นใส่แม่ไปอันซื้ออันกุ้งเออบ่แม่นไปซื้อไก่ จังไรเขาว่าไปพ่อกุ้งล็อบสเตอร์แม่พี่น้องเอ้ยจัดมาแล้วบัดน่ะ อย่าจื้อว่ะ เด้อจ้ะเด้อแซ่บๆมีเมนูหลายอย่างมื้อนี้ตามใจฉันเลยจ้ะ ตามใจฉันเลยพี่น้อง อุ้ยครั้งแรกที่กินกุ้งล็อบสเตอร์เด้อพี่น้องเอ้ย แบบเออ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 ปาดมือข่อยซะ คือยากแท้คือกินยากแท้ ปาดพี่น้องจ๋าเบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ จัดส่งท้ายปีใหม่เลยพี่น้องจ๋า สุดยอดไปเลยค่ะ ปื๊ด เบิ่งดูพี่น้องมันเป็นซ้ำแขนยายศิริพรพุ่นเด้อพุ่นอ่ะเบิ่ง <laughs> ปื๊ดซ้ำแขนอีหลีเด้อพี่น้องความอ้วนของเขานะคะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกัน ปันกันกับลูกคนละครึ่งพี่น้องจ๋า เพราะมันตัวใหญ่มาก พูดพูดแตงโมแตงสร้าง มาเด้อจ้ะเด้อ
มีแต่นี่จ้ะ
เออมีเท่านั้นเหรอลูกมึงดูพี่น้องพาออกมาแล้วค่ะมึงดู สุดยอดเลยจ้าเอาพี่น้องคนละครึ่งกับลูกเนาะค่ะเนาะ เอาลูกสาว จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อ โอ้โหมันสวยจังเลยอะ ครั้งแรกที่ซื้อมากินเด้อพี่น้องจ้าตั้งแต่อยู่ฝรั่งเศสมา20 กว่าปีก็บ่ซื้อมากินจากเที่ยดอก <laughs> เดี๋ยวเอาอันดำๆมันออกก่อน ไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่า ขี้มันหรือเปล่าไม่รู้ พี่น้องจ๋าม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 าสวยจากบาทก่อนนะมึง น้ำจิ้มซีฟู้ด มึงก่อนนะ เบิ่ง อือหือ เลิศ อือหือ จะซื้อมากินเนี่ยพี่น้อง อือหือเลิศอ่ะ อือหือ แซ่บพี่น้องจ๋า อือหือ อร่อย แซ่บพี่น้องจ๋า เอาแตงมาให้แม่ด้วย
เอาปะ
ปาด
รับเติม
แตง อือหือ
ใช่นี่
อร่อยพี่น้อง
อย่าเป่า อย่าเป่า
คุ้มค่า กับข้าวเยอะ อันนี้ก็ตัวใหญ่พี่น้อง กุ้งมันนี่ก็ตัวใหญ่เด้อ หวาน อร่อย กับข้าวเยอะๆ จ้ะ กินหยังก็กินไปพี่น้องจ้ะ ทำงานเหนื่อยมาแล้วกินไปจ้ะ ยังให้เบิ่งแล้วหั่นก็ได้ กุ้งหั่น อันนี้ก็ตัวหนวดบักใหญ่เด้ แต่ว่าหั่นแล้วก็เลยบ่ได้เห็น <laughs> อิ๊ว แซ่บ เอาพี่น้องมา คำดู อือหือ อร่อยพี่น้อง
กินจนเลอะ เอา
อือหือ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บผม
ลองกินกันเนี่ย
กับข้าวเยอะแยะพี่น้องเอ้ย ครับ เลิศ ยกบัวแถมไปเลยจ้ะ เวอร์ แซ่บเวอร์ ปลาหมึก เมนูทะเลพี่น้อง แซ่บบ่ ลูกสาวก็แซ่บน้อง นางไม่อยากออกกล้อง ดีนะมื้อนี้เขามากินเป็นหมู่ ก็ไม่ได้ฉลองงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผู้เดียว <laughs> ไม่เป็นไร
อืม
เอาท่าบ่
ครับ
เม็กซิกี้
Merci maman.
บุ้ง แล้วก็
อืม นี่
ครับพ่อ
ดึงหูบอกเลยแม่
ถึงแกะถึงไหม
อือหือ ความปวดหนูไหม
ลูกสาวถึงแกะของไก่พี่น้อง ของปวดจังเขาอ่ะ อ่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาละ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เนี่ย ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สุขสันต์วันปีใหม่เช่นกัน เช่นเดิมนะคะพี่น้องจ๋า ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ฮักทุกคน เลิกรักน้อยๆ ขอให้นานๆ สู้ๆ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ